คือจริงๆเดิมเราไม่รู้เรื่องเลยนะ เราเพิ่งมา เช็คเนี่ยเรื่องนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากมีข่าว ที่เราถูกโจมตีนะ ว่า มันจริงๆมันคืออะไร เราก็ research จนรู้ว่าเฮ้ย TOR แบบนี้นี่มัน มิน่า มันจะทำงานได้ยังไงวะ แล้วอยู่ไปเอาใครต่อใครก็ไม่รู้มาทำสมมติว่าผม training คุณเสร็จ วันรุ่งขึ้นเป็นอีกคนมา อีกคนมามันตลกดีนะ งั้น หลังจากที่เราเห็น TOR ว่า cover งานแบบนี้เนี่ย เราก็รู้แล้วแหละว่า ต้นเหตุมันคืออะไร ปกติเนี่ยอยู่ประมูลเนี่ยอยู่ก็ดูเฉพาะในส่วนที่อยู่มีหน้าที่ต้องประมูล
ค่ะ
แล้ว MA เราก็เชื่อว่ามันต้องเป็นแหละ
อืม
แล้วก็ หน้าที่เราคือ training เขา แล้วเราก็ได้ training ทางแก้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันจะต้อง คัดเลือก MA ที่เชี่ยวชาญ ในด้านระบบบำรุงรักษาแอร์แท้จริง ไม่ใช่ทั่วไป จริงๆมันต้องใช้ specialist ในแต่ละจุด เพื่อให้ specialist นั้นเนี่ยเขารับผิดชอบงานเขาได้ แต่อยู่ไปใช้ just a whole อะ แล้วยังไงอ่ะ มันก็เจออย่างนี้แหละ
ราคาเนี่ยมันต่ำกว่าราคากลางประมาณ130 ล้านเนี่ยทำไมเราไม่รวมไอ้การดูแลสัญญาเรื่องการดูแลไปด้วยเลยเมื่อเราเป็นคนผู้ติดตั้งอะค่ะ
อ๋อคำถามดี คืออย่างนี้ฮะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ย เราเองเนี่ยเรา เป็นผู้เข้าประมูล งั้นคนที่กำหนดเนี่ยไม่ใช่เรา นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการจริงมันก็คือ อยู่กำหนด แบ่งเป็นสองสัญญา เราก็ทำในส่วนสัญญาแรก ส่วนสัญญาบำรุงรักษาผมเข้าใจว่าเขาคงทำมาก่อนแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะผู้ผลิตมันควรจะต้องเป็นผู้ดูแลในเรื่องของระบบไงเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เมื่อกี้
อันนั้น
บอกมา
โดยทั่วไป
แต่เราได้แนะนำเขาไหมคะในตอนตั้งแต่
เรามีหนังสือ
ในขณะที่หลังจากรับมอบ โครงการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบปรับอากาศเนี่ยเริ่มขัดข้องหลังจาก ส่งมอบไปเนี่ย2 สัปดาห์ อันนี้เป็นเพราะว่าอะไรนะคะ ประเมินในเรื่องของความเสียหาย จากในเรื่องของการบำรุงรักษาที่ไม่ถูกต้องเนี่ย คิดเป็นมูลค่าเนี่ยประมาณเท่าไหร่ จำเป็นหรือไม่ที่กรมสรรพากรจะต้องมีการเปิดประมูล เพื่อในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการซ่อมบำรุง ระบบใหม่เพราะว่าดูแล้วงานเนี่ยมันค่อนข้างเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะขอบคุณค่ะ
เราเองเนี่ย เราไม่ได้ทำหน้าที่ MA ฉะนั้นคนที่ทำ MA เนี่ยเขาจะอยู่กับตึกนี้ตลอด นะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ การบำรุงรักษาใช้วิธีเปิดปิดเบรกเกอร์ มันก็ทำให้ระบบ มันเป็นยังไงครับเป้
นี่เดี๋ยวผมธัญวัฒน์ ทิติพลังศรีนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการก็เป็นหนึ่งในวิศวกรที่ดูแลโครงการนี้ด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ฮะเนื่องจากจำนวนแอร์ในตึกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะก็คือประมาณเกือบ 2,000 ตัวนะครับทีนี้เนี่ยในการเปิดปิดแอร์ครับเขาไม่ได้ใช้รีโมทไปเปิด นะเขาใช้วิธีเปิดปิดเบรกเกอร์เอาเลย แปลว่าไม่ได้ใช้รีโมทเปิดแอร์นะฮะก็คือเปิดเบรกเกอร์เลยนะครับแล้วก็ปิดเบรกเกอร์ นะครับก็คือพูดง่ายๆเปิดแอร์ไม่ใช้รีโมท คือใช้เปิดปิดเบรกเกอร์เอาทีเนี้ยต้องเรียนอย่างนี้ฮะถ้าเป็นแอร์รุ่นโบราณเนี่ยนะครับก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์ fixed speed หรือคอมเพรสเซอร์รุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าระบบหลังๆเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์มันค่อนข้างเยอะ นะฮะการใช้วิธีเปิดปิดเบรกเกอร์เนี่ยนะครับมันก็ทำให้บอร์ด control มันเสียนะครับเพราะว่าเวลาเปิดเบรกเกอร์เนี่ยแน่นอนกระแสมันก็จะ spark เข้าไปอยู่แล้วนะครับมันก็ทำให้ตัวบอร์ดมันเสียนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเรียนว่าช่วงที่เราทดสอบอะครับ ที่เรียนว่าทดสอบ2เดือนเนี่ยนะครับอันนี้คือทดสอบจริงจังตามที่ อาจารย์ได้ตรวจรับงานนะครับแต่ว่าต้องขออนุญาตเรียนก่อนว่าก่อนที่เราจะให้อาจารย์ตรวจรับงานเนี่ย บริษัทเองต้องตรวจสอบตัวเองก่อน นั่นแปลว่าระบบเนี่ยมัน run มาแล้วหลายเดือนก่อน2เดือนที่อาจารย์จะมาตรวจด้วย ซึ่งต้องเรียนว่าก่อนหน้านั้นนะฮะเปิดปิดเบรกเกอร์อย่างเงี้ยทุกวัน แปลว่าแอร์เนี่ยนะครับได้รับการเปิดปิดเบรกเกอร์เป็นร้อยครั้งนะฮะ จนบอร์ดมันเสีย นะครับซึ่งเราเองช่วงส่งมอบงานเราก็มีการปิดนะแล้วเราก็มีการทำหนังสือแจ้งด้วย นะครับว่าตรงเนี้ยไม่แนะนำให้ทำวิธีแบบนี้ นะครับแต่ว่าทางอาคารก็ยังคือต้องเรียนว่าเราก็เป็นเอกชนนะฮะเรา ไม่สามารถไปบังคับเขาได้ เพราะฉะนั้นก็ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือใช้วิธีเปิดปิดเบรกเกอร์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมีแอร์ทั้งตึกนะ ครับ 2,000 กว่าตัวเปิดปิดเบรกเกอร์ทุกวัน ครับ
กระแสไฟมันจะเข้าไปเยอะมาก นึกออกไหมฮะ คือถ้าอยู่เปิด รีโมทเลยอะไรแล้วแต่เนี่ย มันจะไม่มีกระแสไฟที่พุ่งเข้าไปเยอะๆแต่พออยู่เปิดปิดเบรกเกอร์เอาแบบสะดวกอะ ตัวเดียวเปิดทั้งตึก สิ่งที่มันตามมาคือกระแสไฟมันอัดเข้าไปทีเดียวหมด ระบบ control ก็จะมีไฟเข้าไปเยอะมาก อันนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหานะฮะมันก็ต้องทริปถูกไหมฮะ พอมันทริป คุณก็แจ้งเสีย แต่จริงแล้วไม่มีอะไร ก็คือสับเบรกเกอร์ลงแล้วก็เปิดรีโมท ก็ทำงานได้นะฮะคือ ผมคิดว่าเป็นวิธีบำรุงรักษาที่ผิด ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการอบรมนะฮะ ห้ามทำ
ความเสียหายของระบบซ่อมบำรุงรักษาค่ะว่าประมาณเท่าไหร่ควรจะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างอีกโครงการหนึ่งไหมแล้วก็ขออีกข้อหนึ่งอะค่ะทำไม
ครับ
ทำไมอาคารเนี้ยลงทุนทั้งไอ้มันเป็นระบบทั้งอาคารแต่ว่า ทำไมมีแค่ชั้นผู้บริหารที่ไม่เป็นอะไรอะคะแล้ว
ล่าสุด2วันที่ผ่านมาเนี่ย เราให้ วิศวกรเนี่ยเข้าไปสำรวจ2วันนี้นะฮะเท่าที่รู้เนี่ยน่าจะประมาณ ผมคิดว่าน่าจะ 60% แล้วล่ะที่มันเสีย ต้องไม่ต่ำกว่า10 ล้านขึ้น4 ปียังไม่ได้เก็บเงินค่าซ่อมเลยแม้แต่บาทเดียวส่วนเรื่องที่ทำไม ผู้บริหารชั้นเดียวถึงเย็น เท่าที่ทราบจากวิศวกรที่ไปดูงานนะฮะ2 วันเนี่ย มันไม่ใช่ล่มทั้งระบบ อย่างที่ พูดกัน ส่วนชั้นผู้บริหารเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับชั้นอื่น เพราะมันเป็นระบบเดียวกัน นะครับมันไม่มีทางที่เราจะไป อะไรทำพิเศษชั้นเดียว แล้วให้คนอีก20กว่าชั้นมาด่า มันไม่มีใครคิดแบบนั้น ในส่วนของบริษัทนะฮะ